คุณเล็กบอกว่าคุณแม่อายุ90ชอบดูหลานแฝดมากเลยขอบคุณที่ทำให้คุณแม่มีรอยยิ้มนะ
อัญญาคะ
<laughs>
อัญญาคะ อัญญาคะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ
ขอบคุณที่ส่งดาวมาให้นะ
ไอ้ว่า ไอ้ว่าอยู่นี่ หมดปากยังคะ ฮะ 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 ฮะ
<laughs> ไอ้บ้า ลูกสาว พี่ๆไปไหน พี่ๆเขาไปเล่นของเขา
happy มาก เอ๊ะจริงๆเขาต้องกินนมเลย
เออจริงด้วย
กินเน้นไหมคะ
พอแล้ว อันเน้นๆไหม
เน้นไหม
อันเน้นๆนะอันเน้นๆอันเน้นๆไหมคะ
อัญญาเน้นไหมคะ แล้วเอานี้ไหมคะ เอาเน้นไหมคะ เอาอันนี้ไหมคะ อันนี้ไหมคะ เอาเหรอมาตรงนี้สิลูก
ล็อกมือล็อกมือ
รักเลยรักเลยดูรักเลยรักหมามีเลยโอ้โหปีนป่าย โอ้โหคนหลัง เดี๋ยวนะมันมีใส่เสื้ออะไรอยู่เนี่ยอ๋อเสื้อธรรมดา เนี่ย
กลัวเป็นเสื้อแพง
ชอบดึงเสื้อ ดึงไม่พอเอาเล็บข่วนด้วย
คุณธนพรส่งมา50ดวง
อุ้ยอุ้ยระวังลูก
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ
ยังไม่หมดปากเลย กินให้หมดปากก่อนสิ
เสียงอะไรอ่ะ
แต่ลอกกันมั้ง เดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะโผล่หน้ามา เกรงใจเจ้าของบ้านหน่อย